จบสายวิทย์คณิตนั่นแหละคนละเรื่องกันเลยแหละแล้วเรียนจบมาทางป.ตรีก็เป็นทางบริหาร ไม่ได้เกี่ยวกับพวกศิลปะอะไรเลยผมรู้สึกว่าผมชอบการถ่ายรูปและชอบดูรูปถ่ายการถ่ายรูปมันไม่จำเป็นต้องอุปกรณ์จัดเต็มขนาดนั้นนะครับแค่แบบว่าคุณชอบในการถ่าย แล้วก็ลองหัดไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะผมชอบถ่ายวิว แต่ด้วยความที่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้เดินทางผมนับถือสายแลนนะครับที่เขาถ่ายกันเขาต้องรอเวลา ทั้งเรื่องแสงทั้งเรื่องพระอาทิตย์หลายๆอย่างบางทีโห ไปตั้งกล้องรอเป็นทั้งวันเพื่อที่จะได้รูปรูปเดียว แต่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นก็เลยเลือกที่จะมาถ่ายเป็น portrait แทน ผมเริ่มมาจากสวยใสก่อนช่วงหลังเนี่ยผมชัดเจนแล้วผมต้องการถ่าย mood อารมณ์ของนางแบบซะส่วนใหญ่เริ่มต้นคือเหมือนกล้องดิจิตอลเราก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยแล้วทีเนี้ยไอ้คันที่ว่าไปกล้าจับฟิล์มผมก็ไม่กล้าที่จะจับด้วยความที่ว่าไม่รู้แหละว่ามันจะต้องตั้งค่ายังไงอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนคนที่หัดถ่ายจริงๆครับแต่ผมเริ่มต้นจากตัว manual นะแต่สุดท้ายไม่ไหวต้องไป auto เพราะว่าเราจุดประสงค์ผมต้องการภาพ เรารักที่จะถ่ายรูปในสิ่งที่เราต้องการมากกว่าการทำ ตามใจใครสักคนหนึ่งที่มาจ้างเราแต่ถามว่าที่เพจมีคนติดต่อมามีเยอะ ซึ่งผมก็ปฏิเสธไปหมดเลยการรับงานมันมี due date time ซึ่งผมไม่มีเวลาในการทำรูปขนาดนั้นทุกวันนี้แบบมีแต่เพื่อนแซวบอก เอ้ย หาเงินเข้ากระเป๋าบ้างมีแต่จ่ายเงินออกจากกระเป๋าอย่างเดียว เริ่มจากการลงทิปหลังจากนั้นพอเราเริ่มมีโปรไฟล์ปุ๊บเราก็สามารถที่จะคุยกับนางแบบได้ละเราไปติดต่อของเราเองได้ละ แต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่การนำเสนอของเราแล้วว่าจะตรงกับความต้องการของนางแบบหรือเปล่าถ้ามันคลิกกันก็น่าจะร่วมงานกันได้ดีหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดแบบเขาสนใจในงานเราเขาชอบงานเรา แล้วเขาต้องการถ่ายใน reference นั้นอยู่พอดีอาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดเลยก็ได้เหมือนเป็นการแลก port กัน เรื่องการดูรูปผมว่าสำคัญ สำคัญพอการออกไปถ่ายเลยบางทีไปถ่ายจริงถ่ายอย่างเดียวอ่ะมันก็จะไม่มีการเปิดรับมุมมองอะไรใหม่ๆอ่ะ ซึ่งผมก็อยากแนะนำอย่างพวก กลุ่มการถ่ายรูป หรือช่างภาพที่เราชอบเราสามารถไป follow เขาได้ ในเรื่อง reference นะผมมองว่ามันไม่ใช่การ copy นะผมมองว่ามันเป็นแรงบันดาลใจของเราบางทีเราไปเห็นรูป แค่ 2-3 ใบอย่างเงี้ยเรานึกออกแล้วว่าเราจะถ่ายออกมายังไงของในแบบของเรา มันไม่จำเป็นที่จะต้องถ่าย close up ซะอย่างเดียว บางทีการถ่ายมุมอื่นๆที่มันเปิดกว้างให้คนเห็น อะไรในบริเวณนั้นมันก็จะดีขึ้นด้วยการลงรูปเนี่ยอย่าไปลงทั้งหมดนะผมแต่ก่อนผมลงทั้งหมดเลย มีอะไรลงหมดเลยแล้วมันทำให้ เซตนั้นอ่ะมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับมันมีภาพที่ไม่เข้ากันอยู่ด้วยทีนี้บางทีก็เลยต้องตัดใจว่าโอเค เอามาแค่นั้นแหละ และส่วนถ้าเราชอบภาพนั้นจริงค่อยเลือกไปแยกอีกต่างหาก สมัยก่อนผมบอกเลยได้เลยผมเลือกแบบน่ารักไว้ก่อน สวยไว้ก่อนเลย ต้องยอมรับเลยว่าแบบมีผลกับรูปพอสมควรในการเชิญชวนให้คนมาดู location แต่หลังๆมาเนี่ยผมจะเลือกทั้งลักษณะของนางแบบในเรื่องของการสื่อสารทางด้านอารมณ์อย่างที่บอกอะผมมาทางด้าน feeling ละ ก็จะเลือกตรงนี้ด้วย บางทีแบบไม่ได้แบบ หน้าใสกิ้งหรือแบบสวยเป๊ะ แต่ผมรู้สึกว่าเขามีมุมบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราสามารถถ่ายเขามาสื่อสารออกมาได้ ผมชอบการเคลื่อนไหวของนางแบบต้องบอกว่าภาพบางภาพอะได้มาเพราะด้วยความบังเอิญก็มีเยอะ เช่น movement ของนางแบบในการขณะเคลื่อนที่บังเอิญก็ตามอะเรารู้สึกว่าเฮ้ย มุมนั้นอะ มันดี มันใช่ มันสวย มันสื่อทางด้านอารมณ์ได้เยอะ ผมมองว่าเพลงเนี่ยมีผลกับภาพผม ภาพบางชุดเนี่ย มันออกมาเพราะ ผมฟังเพลง ผมจะฟังเป็นเพลงพวกเพลงช้าหรือกึ่งเร็ว แค่ดนตรีมาเนี่ยเรารู้สึกได้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นการถ่ายรูปมันจะออกมาประมาณไหน คือเรายอมรับในตัวเองอะว่าเรามีศักยภาพแค่ไหน เรายังไม่ได้เก่งถึงขั้นตรงนั้น แต่ถามว่าอยากไปถึงจุดนั้นไหมก็อยากนะ มันต้องมีเป้าหมายแหละ เรื่องการถ่ายภาพผมว่ามันไม่มีที่สิ้นสุด คือเหมือนกับว่าคนเก่งมันมีให้เราเห็นอยู่ตลอดครับ มีเยอะมาก ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณเก่ง คุณไม่เปิดรับอะไรแล้วอะ จบเลย